AIS แจกให้ AIS แจกให้ โปรโมชั่นท้าลมร้อนจาก AIS ร่วมกับ Best Mobile เพียงนำบัตรประชาชน พร้อมชำระเงิน 450 บาท รับไปเลยทันที โทรศัพท์รุ่นปุ่มกด มูลค่า 990 บาท ซิมใหม่มูลค่า 50 บาท ซิลิโคนกันกระแทกมูลค่า 100 บาท พร้อมทั้งโทรฟรี 450 นาที รวมมูลค่ากว่า 1,690 บาท แต่จ่ายเพียง 450 บาทเท่านั้น ได้เลยตั้งแต่วันนี้ หรือจนกว่าของจะหมด ณ ที่หน่วยเคลื่อนที่นี้ หรือที่ร้าน Best Mobile ตรงข้ามไปรษณีย์อำเภอจตุรพักษ์พิมาน พร้อมกันนี้ที่ร้าน Best Mobile ยังจำหน่ายมือถือ อุปกรณ์เสริม รับซ่อมเครื่องหลากหลายอาการ ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ บริการทำซิมใหม่เบอร์เดิม ซิมหาย ซิมชำรุด ซิมรุ่นเก่า สมัครตัวแทนขายเติมเงินออนไลน์ จดทะเบียนซิมใหม่ ฟรี พร้อมรับโทรฟรี เน็ตฟรี เราครบเรื่องมือถือที่นี่ ทีเดียว และยังรับบริการโอนเงินต่างธนาคารด้วยนะคะ สะดวกทันสมัย ใกล้บ้านคุณ